เริ่มจากคำว่า encourage ที่แปลว่าให้กำลังใจนะครับ อย่างเช่นพวกเราควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือ we should encourage one another หรือถ้าจะขอบคุณสำหรับกำลังใจก็คือ thanks for your encouragement หรือ thanks for your support โดยที่คำว่า support ก็แปลว่าสนับสนุนนะครับ ความสนับสนุนไม่ได้ออกเสียงว่า support นะครับ ดูปากน้องอดัมนะคะ support
Support.
นี่ หรือถ้าจะพูดว่าเป็นกำลังใจให้นะ ก็จะพูดได้หลายแบบนะครับ อย่างเช่น I support you หรือหนุนหลังคุณก็คือ I've got your back หรือ I'm behind you ก็ได้ อยู่เคียงข้างเธอก็คือ I'm beside you ท่านผู้ชมครับเราอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ด้วยกันครับ We're in this crisis together. สู้ๆ Keep going.